ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับวันนี้มาสำเพ็งนะคุณผู้ชมร้านที่จะไปเนี่ยมันลับมากก็จะบอกเป็นขั้นเป็นตอนไปที่ผมเดินอยู่เนี่ยอยู่ในซอยสำเพ็งก็เรียกซอยคิคุยะนะขั้นที่1คือเดินมาตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเราก็เดินตรงไปนะครับจุดที่2นะครับผมก็จะเดินมาเรื่อยๆในสำเพ็งเนี่ยนะครับซอยเนี่ยแล้วมาเลี้ยวขวาที่ร้านชานวงนะครับชานวงตรงนี้จะมีซอยให้เลี้ยวไปเราก็เลี้ยวตรงนี้เลยจากจุดที่2เดินตรงมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแล้วก็มาเลี้ยวขวาซอยแรกนี่ขวาซอยนี้เลยครับเดินตรงไปเรื่อยๆนี่ฮะตามมาเลย เราก็จะมาเจอป้ายร้านที่เราจะมานี่นะครับยกฮั้วครับยกฮั้วคือร้านที่เราจะมาในวันนี้รู้จุดมาแล้วรู้วิธีการมาแล้วเดี๋ยวมารู้กันนะครับว่าอาหารวันนี้เป็นอะไรพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
สวัสดีครับพี่หน้อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้บอกคนดูทางบ้านแล้วว่าร้านเนี่ยถือว่าเป็นร้านลับเลยนะผมบอกทางเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วอาจจะมามันไม่ยากหรอกหาที่จอดรถในสำเพ็งแล้วก็เดินเข้ามานะแค่3จุดที่ผมบอกเนี่ยก็มาถึงร้านนี้ได้ถือว่าเป็นร้านที่คุณผู้ชมที่เป็นคนจีนนะชอบกินอาหารจีนไม่ว่าจะเป็นจีนไหนก็ตามแต่จีนแคะเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องมาร้านนี้ด้วยนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ยกฮั้วค่ะ
ยกฮั้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เล่าประวัตินิดนึงเดิมทีแล้วไม่ได้ชื่อยกฮั้ว
ใช่ค่ะ
เดิมทีแล้วร้านนี้อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่สวนมะลิอะค่ะ
อันแรกเลยอยู่สวนมะลิ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณพ่อ
ไม่มีชื่อ
ไม่ใช่ตอนอยู่สวนมะลิ เราใช้ชื่อคำว่าเหมยเจียงค่ะ
เหมยเจียงนี่คือชื่อใครฮะ
ชื่อคุณพ่อเป็นคนตั้งเองมันเป็นชื่อแม่น้ำถูกค่ะ
อ๋ออยู่ที่สวนมะลิก่อน
ใช่ค่ะ
ขายกี่ปีนะที่นู่น
ที่สวนมะลิเนี่ยเรียกว่ามี20อัพเหมือนกันนะคะ
เห็นบอกว่าไม่มีคิวจะให้เข้าเลยตอนอยู่ที่นู่นใช่ไหม
อยู่สวนมะลิแค่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นตลาดโต้รุ่งนะคะคุณตีแล้วก็มันจะเป็นเพิงติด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 กันไปหมดเลยค่ะร้านอาหารมันก็จะติดกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นที่นั่นน่ะคึกคักมากสมัยก่อน
เต็มทุกวัน
ถูกคนมันจะเยอะมากเพราะว่าเหมือนกับคนเลิกงานหรืออะไรมันจะเปิดดึกไงคะ
อืม อืมเห็นบอกบริษัทห้างร้านนี่จองเต็มทุกวัน
ใช่
ก็คือเนี่ยอย่างปอเต็กตึงหนังสือพิมพ์พวกตรงหัวพวกอะไรพวกนี้ก็มากินกัน
เขาตอนที่ย้ายเข้ามาที่เสือป่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อจากเหมยเจียงเป็นหยกฮั้ว
คือตอนออกจากสวนมะลินะคะคุณพ่อบอกว่าชื่อเหมยเจียงอ่ะคุณพ่อได้ยกให้กับเพื่อนคนหนึ่งไป
อ๋อเพื่อนเอาไปทำ
ให้เขาไปใช้ใช่ค่ะ
ทีนี้บางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้จักอาหารจีนแคะคุณผู้ชมถ้าเราได้ยินคำว่าฮักกา อังขักนะฮะข้าวหมากอะไรพวกเนี้ยเนี่ยจะอยู่ในอาหารจีนแคะหมดเลยตัวอังขักเนี่ยบางทีเขาเอาไปทำหมูแดงก็มีนะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
อ่า
เขาไปทำหมูแดงแล้วก็ไปทำไอ้ขนมแคะมีอันหนึ่งอะค่ะที่เป็นเหมือนกับที่เขาเรียกเป็นเหมือนขนมถ้วยนะคะที่มันหน้าแตกแล้วเป็นสีแดงนะคะสีของมันสากลให้เรียก
อ่า คือจีนบ้านเราอะนะคุณผู้ชมมันจะมีอยู่ประมาณ
อ่า
3-4 จีนเนี่ยโดยเฉพาะอาหารแคะเนี่ยผมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรสชาติมันพื้นบ้านมากเลยนะ
ใช่ค่ะมันจริงๆแล้วมันเป็นอาหารที่เมื่อก่อนเขาทำทานกันในครอบครัว
นี่ยังหยกฮั้วเนี่ยผมบอกเลยมีของอร่อยหลายอย่างมากอะไรฮะที่โดดเด่นที่สุดของร้านเรา
จริงที่โดดเด่นเลยจริงๆก็มีหมูสามชั้นผักแห้งเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าหำชอยกลเนี่ยนะคะ
หรือว่าคนจีนเรียกเขาหยก
เต้าหู้คนแค่เนี่ยเขามีชื่อเรื่องเต้าหู้
อ่า อืม
เพราะว่าเต้าหู้เขาจะนุ่มนวล
ใช่อร่อยมากเต้าหู้อร่อยมากเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เขาจะมีพวกข้าวหมากไปเป็นส่วนผสมในอาหารด้วย
ใช่ค่ะในอาหารใช่ค่ะ
ในเมนูที่นี่มีไหมฮะ
มีค่ะ
ตัวไหนที่มีข้าวหมากผสมบ้าง
เต้าหู้ก็มีข้าวหมาก
อ๋อ
แล้วก็ ผัดเส้นหมี่ก็ใส่ข้าวหมากใช่ค่ะคุณตี
เส้นหมี่ อ่า อีกตัวหนึ่งที่แบบคนแคะทำได้อร่อยผมว่าเป็นเรื่องของไชเท้านะ
ผัดให้คุณตี ใช่ค่ะลูกชิ้นไชเท้านึ่ง
โอ้ ลูกชิ้นไชเท้าเนี่ยคือแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ติดใจมาก
ใช่ค่ะ
อ่าเอาละ
เนื้อวัวของคนแคะเขาก็มีปกติเนี่ยลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยนะคะคนแคะเขามีชื่อแต่ว่าที่นี่ไม่ได้ทำเป็นลูกชิ้นเท่านั้นเอง
เออเออใช่ อืม เป็นยังไงครับที่นี่
ที่นี่จะทำเป็นผัดแนวผัดแล้วก็จริงๆแล้วคนแคะเรื่องเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นเนี่ยก็มีชื่อมากคุณตี
อืม เห็นบอกที่เนี่ยมีเมนูหนึ่งเป็นเนื้อวัวผัดมะระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
คือคนเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเอ๊ะมะระมันขมนะแล้วมันมาผัดกับเนื้อมันจะไปกันได้ไหมแต่พอมาทานแล้วก็บอกมันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันไปกันได้ใช่ค่ะ
<laughs> อืม แล้วมีเมนูอะไรที่เป็นแบบว่ามาแล้วต้องกินบ้างครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะคะก็มีฟองเต้าหู้ทอด
อ่า
เข่าหยกเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็ผัดเส้นหมี่แล้วก็ตัวเต้าหู้แล้วก็กระเพาะกรอบผัดเปรี้ยวหวานลูกชิ้นไชเท้าคือมันมีเยอะมากคุณตี
คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารจีนนะบางทีอาจจะสับสนแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องวัฒนธรรมอาหารหรอกกินด้วยความอร่อยนะไม่ได้เรื่องผิดนะฮะแต่จริงๆแล้วเมนูของคนจีนแคะเนี่ยบางทีไปอยู่ในร้านอาหารดังๆของคนแต้จิ๋วกวางตุ้งก็มีนะเช่นเขาหยกเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ไปหลายที่เลยเขาหยกเนี่ยที่ไหนก็มีนะแต่บอกเลยถ้าอยากกินต้นตำรับอยากกินของอาหารที่มาจากวัฒนธรรมการทำของคนแคะจริงๆลองแวะมาหยกฮั้วดูเนาะไม่ผิดหวังขอบคุณพี่หน่องมากนะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
คุณผู้ชมครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับเมนูที่น่าสั่งจริงๆเมนูก็มีเยอะมากแต่เดี๋ยวผมจะกินไม่หมดก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ละเมนูนี่น่าสนใจมากๆจอดตรงหน้าผมนี่เลย นี่ฮะคุณผู้ชมเมนูนี้ผมยังไม่เคยกินนะ มะระผัดเนื้อหรือว่าเนื้อผัดมะระทานกับข้าวสวยจะอร่อยมากนี่เตรียมข้าวไว้แล้วตัวแรกอยากกินเนี่ยคือตัวนี้เลยนี่ตัวนี้โหดูความนุ่มของเนื้อยังไม่ทันกินก็แบบว้าย แล้วเนี่ยดูซิผัดกับมะระที่เขาว่าขมๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าผมขอชิมตัวเนื้อโอ้โหเนื้อแบบนุ่มมากนะ ฉ่ำวาวมากกัดไปในน้ำกระฉูดเลย มะระไม่ขมฮะ กำลังดีเลยเนื้อก็นุ่มแล้วก็ มันฉ่ำมาก อีกตัวนะฮะเนี่ยเขาหยกหมู3ชั้นนะฮะเนี่ยกับผักตัวนี้ถ้าทำไม่เป็นไม่อร่อยนะแต่ว่าคนจีนแคะเนี่ยทำได้ดีมากเลยสำหรับเขาหยกนะฮะ นี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นผมกินอย่างเงี้ยบางคนอยากกินเขาหยกแต่ว่ามาไม่ถูกมาไม่เป็นที่นี่เขามี delivery นะ สั่งผ่านพวก delivery พิมพ์คำว่าร้านยกฮั้วพอเจอปุ๊บอย่างเขาหยกเนี่ยเขามีแบบฟรีซ แล้วคุณก็เอาไปที่บ้านแค่นึ่งประมาณ5นาทีก็กินได้แล้วโอ้โหนี่แล้วใส่ข้าวสวยนะผมบอกเลยฟินสุดๆ มันอร่อยมากนะถ้าทานกับข้าวสวยอะ มันของหมูหมูเนี่ยมันกำลังเปื่อยยุ่ยพอดีแล้วก็ตัวผักนะที่หน้าตาคล้ายเหมือนผักดองแต่มันจะเป็นผักเฉพาะเลยนะมันต้องเค็มหอมพอดีไม่เค็มจนเกินไปนะครับตัวนี้ดีมากนะคุณผู้ชมอีกตัวที่เป็นของทานเล่นก็ได้นะฮะ ของคนจีนแคะก็คือก็เป็นฟองเต้าหู้ทอด แล้วก็จะทอดได้กรอบนะฮะ แบบนี้เลยกินกับบ๊วยเจีย จีนอื่นอาจจะมีหอยจ้อมีแห่กึ้นแต่จีนแคะก็จะมีเต้าหู้ทอดนี่นะฮะ เนี่ยแล้วก็ จะแนมด้วยสับปะรดเหมือนกันเลย เพื่อล้างความมัน แล้วก็ได้รสชาติเปรี้ยวหวานเป็นตัว นี่อร่อยทุกตัวเนี่ย ยังไม่มีตัวไหนไม่อร่อยเลยเนี่ยตัวต่อมาผมขออนุญาตชิม เส้นหมี่ก่อนดีกว่า เส้นหมี่ข้าวหมาก ที่เห็นแดงๆเนี่ยก็ไปผัดข้าวหมากนะคนไทยก็อาจจะมีหมี่กะทิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หมี่กระทงหมี่กะทิแต่คนจีนเนี่ยเขามีเนี่ย หมี่ผัดข้าวหมากเนี่ยคนจีนแคะนะนี่ อร่อยนี่ออกหวานๆนิดๆเค็มๆตัวเส้นหมี่น่าจะมีเจ้าจำเพาะนะเพราะผัดออกมาแล้วมันจะแบบหยุมๆแห้งๆนุ่มๆกำลังดีเลย ตัวนี้ฮะ นี่เปิดพระอบให้ดูเลยตัวนี้เป็นเต้าหู้ยัดไส้นะคุณผู้ชม นี่ เต้าหู้ยัดไส้นี่ ตัวนี้แล้วพี่หน่องอ่ะใจดีมากเลยใส่ลูกชิ้นปลามาให้ด้วย นี่ ปกติจะไม่มีนะ ชิ้นปลาเนี่ยเขาบอกว่าตีเองด้วย ชิมลูกชิ้นก่อนเลย นะฮะ เด้งดึงแป้งน้อยไม่มีเลยมั้งเนื้อปลาแบบล้วนๆอ่ะแล้วเด้งมากเนี่ยแล้วก็เป็นน้ำของเขาเนี่ยนะ รสชาติกลมกล่อมอ๋อเขามีน้ำจิ้มนะคุณผู้ชมน้ำจิ้มเนี่ยคุณผู้ชมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าตัวนี้สามารถจิ้มได้ทุกตัวเลยปิดท้ายลูกชิ้นไชเท้าฮะตัวนี้ผมชอบมาก แล้วเวลากินให้อร่อยไชเท้ามันต้องคู่กับซีอิ๊วหวานอะซีอิ๊วดำอะไรเงี้ย นะขึ้นอยู่กับความชอบเนี่ย พอราดซีอิ๊วหวานลงไปกับพริกน้ำส้มลงไปนะมันจะอารมณ์คล้ายๆขนมหัวไชเท้าเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ทอดนะจริงๆมันไปทอดก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากร้อนไหนกินแบบนึ่งก็อร่อย ปิดท้ายด้วยน้ำฟักเขียวหน่อย ของหยวนนะฮะน้ำฟักเขียวนี่แก้ร้อนในด้วยสไตล์ไต้หวันนะฮะไม่หวานมากหาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเร็วๆนี้เขาจะเปลี่ยนโฉมเป็นกระป๋องแล้วติดตามด้วยนะครับหยวนนะฮะ คุณผู้ชมครับร้านนี้ถือเป็นร้านลับร้านหนึ่งนะครับที่คนชอบอาหารจีนโดยเฉพาะอาหารจีนแคะเนี่ยควรจะมาปักหมุดแล้วก็ควรจะมาลิ้มลองอาหารรสชาติดีๆแบบนี้นะครับชื่อร้านของเขาคือหยกฮั้วอยู่ตรงไหนครับพี่หน่อง
อยู่ในซอยสำเพ็งนะคะในซอยขี้คูย่านะคะหรือว่าจะมาอีกทางหนึ่งก็คือมาทางด้านถนนราชวงศ์นะคะแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไมตรีวานิชอะค่ะซอยสุดท้ายก่อนจะเลี้ยวเข้าถนนทรงวาดอะค่ะ
ครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ตี๋อ้วนชวนหิวครับร้านนี้ต้องลองครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์
จริงๆร้านนี้เป็นเดิมเป็นร้านนวดแล้วผมรู้จักกับเชฟคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันมานานแล้วมีวันหนึ่งไปลองชิมฝีมืออาหารเขาก็เอ๊ะรสชาตินี่มันระดับเทพเลยนะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีครับผมเอนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารชานทะเล ร้านนี้เพิ่งเปิดนะครับเปิดมาแค่ประมาณ2เดือน จริงๆร้านนี้เป็นเดิมเป็นร้านนวดนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นร้านนวดอยู่แล้วผมรู้จักกับเชฟคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้รับประทานอาหารเขาเลยมีวันหนึ่งไปลองชิมฝีมืออาหารเขาก็เอ๊ะรสชาตินี่มันระดับเทพเลยนะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเรามาหุ้นกันดีไหมมาทำร้านอาหารโดยที่ใช้ชั้นหนึ่งของร้านนวดเป็นร้านอาหารทะเลส่วนชั้น2ก็เป็นร้านนวดก็ยังเปิดให้บริการอยู่ปกติ คือร้านนวดก็คือชื่อชานมัสซาจนั่นคือเราเปลี่ยนจากคำว่าชานชอกระเชอเป็นชอช้านชานที่แปลว่าชานบ้านหรือชานเมืองทะเลก็สอให้ถึงว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเกี่ยวกับทะเลและกรุงเทพก็เป็นส่วนหนึ่งของใกล้ๆทะเลใช่ไหมครับก็เลยมองว่ามันเป็นชานทะเล คือด้วยตัวผมเนี่ยครับทำธุรกิจอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องเซรามิกผมจะเดินทางไปต่างประเทศเรามองว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้วัสดุถ้วยจานเป็นเซรามิกทั้งหมดพอมาในเมืองไทยเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะเราจะยกระดับคุณภาพร้านอาหารในประเทศไทยยังไงให้มันดูสูงขึ้นโดยที่เปลี่ยนจากการใช้พวกวัสดุเมลามีนเป็นวัสดุที่เป็นเซรามิกซึ่งจะทำให้อาหารเนี่ยดูน่ากินขึ้นดูรสชาติดีขึ้น เราก็จะมีเลือกวัตถุดิบไปที่แหล่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมหาชัยหรือทางระยองเราจะไม่เลือกปลาเก๋าฟีดเราจะเลือกปลาเก๋าที่สดวันต่อวันเข้ามานะครับปลาหมึกเราก็จะเลือกที่ตัวใสๆเลยครับปลาหมึกใสมีความกรอบแล้วเราก็จะมีกระบวนการในการปรุงของเราซึ่งมั่นใจว่าแตกต่างจากร้านอื่นซึ่งผมได้มาจากต่างประเทศทำให้ปลาหมึกนั้นมีความนุ่ม ไม่เหนียว อันดับแรกนะครับเป็นต้มยำกุ้งน้ำมะพร้าวอ่อนซึ่งเราใช้น้ำมะพร้าวอ่อนทั้งลูกอันที่2คือหอยจ้อนี่จะเห็นว่าเป็นเนื้อปูแน่นๆอันที่3จะเป็นกุ้งผัดสมุนไพรอันที่4อีกอันนึงก็คือตัวปูดองเราจะให้ ชิมปูดองที่มีรสชาติที่กลมกล่อมไม่เค็มจนเกินไป ร้านอยู่ริมถนนบรมราชชนนีนะครับระหว่างซอย 41 ถึง 43เปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาครับผม ได้ครับวันนี้เราจะทำปลากระพงผัดฉ่าเดี๋ยวเราไปดูกันในครัวได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนำเนื้อปลากระพงนะครับคลุกแป้งทอดกรอบแล้วก็ลงทอดให้สุกครับจากนั้นก็พักเอาไว้นะครับมาตั้งกระทะนำพริกกระเทียมพริกแกงผัดให้หอมเลยครับเติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อยครับปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมผงปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำปลาเหล้าจีนใส่เห็ดออรินจิพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าเหลืองกระชายขมิ้นใบมะกรูดแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับแล้วก็นำปลากระพงที่ทอดไว้ลงคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องต่างๆนะครับสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาครับเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับเมนูปลากระพงผัดฉ่าจากร้านชานทะเลครับ เป็นไงคุณผู้ชมฟังประวัติร้านชานทะเลไปแล้วร้านนี้เพิ่งเปิดได้2 เดือนเองนะครับคุณผู้ชมเป็นร้านน้องใหม่เลยแต่ก่อนจะชิมเนี่ยเรามีพริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ทดลองใช้1ชุดสามารถหาซื้อได้ตามตลาดใหญ่ๆซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไทยเลยนะครับเริ่มต้นเรามาซดโอ้โหต้มยำกำลังเดือดฮะ คุณผู้ชมนี่เห็นไหม ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนของเขา ก็จะมีมะพร้าวด้วยไหมครับมีเนื้อมะพร้าว น้ำนี่ก็ใช้น้ำจากมะพร้าวเลยแล้วอาหารร้านเนี่ยเขาเคลมเลยว่า แพงสุดคือไม่เกินจานละ500เริ่มต้นจากราคา100-200เท่านั้นเองนะครับ ซีฟู้ดคุณผู้ชมราคานี้ถือว่าโอเคแล้วชิมเลยนะ โอ้ยต้มยำดีมากนะครับน้ำแบบดีมากเลย3รสกลมกล่อมรสชาติดีเราตัดความแซ่บด้วยหอยจ้อหน่อยนี่หอยจ้อโคตรปูฮะ เดี๋ยวแบะให้ดูนี่ คุณผู้ชมไหม โอ้โหนี่ มีเนื้อปูตรงกลางแบบนี้เลยนี่โอ้โหทั้งลูกเลย แล้วก็ราดด้วยนี่ บ๊วยเจี๋ยซะหน่อย ฟ้า หอยจ้อนี่ขาดไม่ได้เลยน้ำจิ้มบ๊วยแล้วก็ชิมเลยนะฮะ โคตรปูของเขา ลูกใหญ่ ใช้ได้รสชาติดีที่สำคัญคือเนื้อปูเป็นก้อนเลย นะฮะ ปลาผัดสมุนไพรตัวนี้ปลากระพงนะฮะ ผัดสมุนไพรมาเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้แนะนำเลยนะไม่แพงและดี เชฟที่นี่ฝีมือดีนะฮะลองแวะมาชิมดู อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ย กุ้งผัดสมุนไพรฮะ คุณผู้ชมมาเลยทั้งตัว บางคนเนี่ยชอบทานทั้งเปลือกเลยก็ได้นะฮะทั้งเปลือกเลยก็ได้เนี่ย รสชาติดีกลมกล่อมไม่เผ็ดเกินไปนะฮะแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรมีเครื่องเคียงนี่เขาทอดมาดีมากตะไคร้นะฮะพริกแห้งใบมะกรูดอะไรกรอบหมดเลยติดท้ายด้วยปูดองหน่อยฮะโอ้โหปูดองโอ้โห คุณผู้ชม อย่างนี้เลยนะฮะ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม แล้วก็ดูดเลย ดีหมดเลยคุณผู้ชมพาครอบครัวมาได้ราคาไม่แรงครับคุณผู้ชมเริ่มต้นจาก100 200แพงสุดคือ500เองนะลองแวะมาดูครับร้านนี้ชานทะเลนะครับอยู่ถนนบรมราชชนนีวันนี้เราแนะนำให้นะครับร้านเล่าเรื่องอร่อยเดี๋ยวช่วงหน้าครับทัวร์ลงพุงไปกินกับเราไปเที่ยวกับเรารายการตี๋อ้วนชวนหิวครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทย กนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
แล้ววันนี้ผู้โชคดีของเรารอเราอยู่แล้วนะครับภายในร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนั่งรอที่โอโถงมากร้านนี้คุณผู้ชมดูของประดับประดาในร้านเนี่ยหูฉลามนี่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะแล้วก็มีรังนกอย่างดีคือบ่งบอกว่าร้านนี้เป็นอาหารจีนที่น่าจะลองแวะมาทานดู คุณต้นเขียนมาขอนานยังฮะ
นานแล้วครับ
นานแล้วนี่ชวนเพื่อนมาด้วย
ใช่ครับ
ทำอาชีพอะไรฮะ
ตอนนี้เป็นนักวิชาการอิสระครับ
นักวิชาการอิสระเกี่ยวทางด้าน
ศิลปะครับ
ศิลปะอ๋อเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้โอ้งี้ก็มีความรู้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอะไรด้วย
ครับ ใช่ประวัติศาสตร์ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคุณน้อยทำอะไรฮะ
ผมอยู่การไฟฟ้า
อยู่การไฟฟ้าเป็นมนุษย์ไฟฟ้านั่นเองนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญไปเลือกโต๊ะด้านในเลย
ใช่
นะครับเชิญเลยครับมาพร้อมกันมา เชิญมาเลยครับเดี๋ยวเราไป ดูว่าอยากนั่งโต๊ะไหนวันนี้ที่ร้านเขาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศโอโถงมาก เดี๋ยวเราจะนั่งโต๊ะนี้คุณผู้ชมนะฮะ3คนเลยแล้ววันนี้กินอาหารจีนที่นี่นะครับอนาคตจะเปิดเป็น24ชั่วโมงแล้วก็มีทั้งอาหารไทยอาหารจีนนะอาหารญี่ปุ่นด้วยทานได้หมดแพ้อะไรไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่แพ้นะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่าทางคุณยอดผู้จัดการเตรียมอะไรไว้ให้ทานบ้าง
สวัสดีครับผมยอดครับเป็นผู้จัดการร้านPotetatoนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับจะเป็นร้านสไตล์อาหารนานาชาติและก็คาเฟ่นะครับเรามีทั้งอาหารไทยอาหารจีนญี่ปุ่นแล้วก็มียุโรปนิดหน่อยนะครับผมสำหรับเมนูที่เรานำมาให้ผู้โชคดีได้ทานนะครับวันนี้เรามีสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ1นะครับเป็นสลัดซาชิมินะครับ2เป็นซาชิมิเซตครับผม และสำหรับอาหารประเภทซีฟู้ดที่เราแนะนำนะครับมีนะครับ1นะครับกุ้งก้ามกรามเผานะครับ มีปลากระพงนึ่งมะนาวครับ แล้วก็มีข้าวผัดทะเลครับผม สำหรับอาหารจีนนะครับเราก็จะมีกระเพาะปลาสดนะครับผมมีเป็ดปักกิ่งนะครับตัวนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับที่นี่นะครับเป็นหูฉลามน้ำแดงครับครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจทานอาหารครบจบในที่เดียวนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านPotetatoนะครับเรามีทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นยุโรปนะครับแล้วก็มีคาเฟ่ไว้บริการนะครับเชิญได้ที่ร้านPotetatoยินดีต้อนรับครับผม ขอบคุณครับ
เย้นี่นะครับคุณผู้ชมมาแล้วอาหารของร้านนี้นะครับPotetatoนะฮะร้านนี้ชื่ออิตาลี
ครับ
แต่ขายอาหารจีนนะฮะแล้วก็มีอาหารจีนมีห้องจัดเลี้ยงนะครับแล้วก็มีซาชิมิมีอาหารญี่ปุ่นมีอาหารไทยด้วยนะครับเรียกได้ว่าอยากกินหูฉลามต้องมาร้านนี้คุณผู้ชมแค่ของที่เขาโชว์นี่ก็ทานได้ทั้งหมู่บ้านแล้วนะฮะแล้วก็ลองแวะมาดูวันนี้ก็จัดทั้งหูฉลามแล้วก็กระเพาะปลาสดให้เลย รายการเดียวนะครับที่ให้คนทางบ้านมากินฟรีของแท้นี่ไม่ใช่น้าม้านะฮะไม่รู้จักกันไม่รู้จักนี่หนุ่มการไฟฟ้ากับหนุ่มนักวิชาการอยากกินอะไรก่อนครับ
อะไรก็ได้ครับแนะนำได้เลยครับพี่ดิ
อะไรก็ได้ผมอยากให้คุณทานกระเพาะปลาสดก่อน
ครับ
เพราะว่ากระเพาะปลาสดเนี่ยมันจะแบบว่าชามมา แล้วก็เดี๋ยวค่อยตบด้วยหูฉลามนะมันก็จะแบ
ขอบคุณครับ
บพอดีกันพอดีเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ นี่เอาเห็ดหน่อยอะไรหน่อยนี่เนื้อปูก้อนหน่อยโอ้โหนี่อ่ะมา
ขอบคุณครับ
คุณน้อยมาปกติที่เราทานเนี่ยมันจะเป็นกระเพาะปลาเคยทานไหมมันจะเป็นกระเพาะปลาที่เขาเรียกว่าที่มันคุณเห็นที่มันยุ่ยๆอะไรเงี้ยแต่นี่เนื้อมันจะเรียบๆนะเพราะมันเป็นกระเพาะปลาแท้ๆเลยลองดูก่อนมา
ครับ
ลองกันเลย น่าทานมาก ดูช็อตปิดแล้วกันนี่ดูช็อตปิดแล้วกัน จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มนี่
ฟินครับอร่อย
เป็นไง
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้นะต้องขอบคุณคุณยอดนะครับจากร้านPotetatoนะครับให้ผู้โชคดีของเรานะครับได้มาอิ่มอร่อยนะครับกับทัวร์ลงพุงตี๋อ้วนชวนหิวพร้อมกับบัวแก๊สนะครับถ้าเกิดอยากจะมาใช้บริการร้านอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ใกล้กับสี่แยกอโศกเพชรบุรีตัดใหม่ประมาณ100 เมตรครับตรงข้ามตึกสิงห์คอมเพล็กซ์ครับผม
ครับ เปิดกี่โมงครับ
เปิด7 โมงเช้าปิดตี 3ครับอนาคตเราเปิด24 ชั่วโมงครับผม
อ๋อที่มีป้าย all day all night นะครับอนาคตเปิด
ใช่ครับ ครับผม
24 ชั่วโมงเลยคุณผู้ชมแวะมาใช้บริการได้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับผมก็มีผ้ากันเปื้อนนะครับจาก World Gas นะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับขอมอบให้ทางร้านใช้1ชุดนะครับ
ครับขอบคุณครับ